บอลยูโรเปิดสนามนัดแรกครับแล้วก็บอลลีกต่างๆวันนี้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็มาจัดแนวทางคดีทั้งหมดสามคู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาเปิดหัวให้ครับก็เป็นลีกรองต่างๆก่อนนะครับผมก็ไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับที่ผมจะจัดให้ก็เป็นในเรื่องของสวีเดนซูเปอร์เลตเทนนั่นเองนะครับเป็นคู่ทางออกไกครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางซันสวาวนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดครับเป็นทางซันสวาวครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแต่เล่นในบ้านซันสวาวนะหรือจะเป็นในเรื่องของการเล่นในบ้านของออกไกนะครับผมก็เล่นในบ้านก็ชนะไปได้เท่ากับว่าในเรื่อง head to head คู่นี้ส่วนมากชนะกันก็จะเป็นในเรื่องของเกมในบ้านครับใครเป็นในบ้านก็คือชนะไปแต่ถ้ามองเรื่องของฟอร์มของออกไกแล้วนะผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมฟอร์มโดยรวมก็ยังถือว่าดูแย่อยู่ครับและเกมในบ้านเดียวครับก็เพิ่งชนะมานัดล่าสุดเองนะครับโดยการที่ชนะทางเกมเฟลมานะผมแต่ที่เหลือก่อนหน้านั้นห้าเกมเนี่ยไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงห้าฟอร์มโดยรวมของทางออกไกถือว่าดูย่ำแย่มากครับกับการทางซันสวาวครับก็ต้องบอกว่าย่ำแย่เหมือนกันครับในการแข่งขันทั้งหมดแปดเกมครับยังไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสองและแพ้ไปถึงหกครับฟอร์มโดยรวมของสองทีมนี้ถือว่าดูย่ำแย่ครับแต่อย่างว่านะครับผมในเรื่องลำดับสองทีมนี้ก็อยู่ที่ลำดับที่ท้ายๆทั้งคู่ครับอย่างทางออกไกเนี่ยอยู่ที่สิบสี่ครับส่วนในเรื่องของซันสวาวเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบหกเลยแต่ถ้ามองโดยรวมจริงแล้วนะผมก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องที่เฮดครับมันบ่งบอกว่าคู่นี้ใครที่เป็นเจ้าบ้านครับก็มักจะเก็บชัยชนะไปแล้ววันนี้เล่นในบ้านของทางออกไกครับและมีในเรื่องลำดับที่ดีกว่าด้วยนะครับก็ต้องยอมรับว่าออกไกวันนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะได้สูงมากๆครับกระแสเปิดมาทางออกไกบังคับชนะหนึ่งประตูก็น่ากดไปที่ทางออกไกมากกว่าเยอะครับวันนี้ขอทองที่ทางออกไกได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นอียิปต์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมก็ไปที่คู่ทางเซรามิก้าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางชามาเล็กนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดครับเป็นทางชามาเล็กครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์แล้วก็ head to head เนี่ยชามาเล็กนะครับผมก็ไม่เคยแพ้กับทางทีมเจ้าบ้านเลยแม้แต่นัดเดียวครับก็เท่ากับว่า head to head เจอกันมาทั้งหมดเจ็ดเกมเนี่ยทางชามาเล็กครับชนะได้ถึงเจ็ดเกมเลยแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มของทางเซรามิก้าครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับแพ้ไปสองเกมในบ้านอย่างเดียวก็ถือว่าดูไม่ได้แย่เลยครับโดยการแข่งขันมาทั้งหมดสิบสองเกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยครับอาจจะเสมอเยอะหน่อยเสมอไปถึงหกเกมครับแล้วก็ชนะไปหกเกมครับแต่เขาไม่แพ้ใครเลยก็ฟอร์มยอมรับว่าดูโดดเด่นมากๆครับกับการแข่งขันเรื่องของชามาเล็กครับที่ห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสองและเกมไปเยือนเดียวก็ชนะไปสามครับแพ้ไปสองเกมไปเยือนก็ดูไม่ได้แย่ครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องลำดับหน้าปัจจุบันนี้ครับชามาเล็กอยู่ลำดับที่แย่กว่าครับก็คืออยู่ลำดับที่สิบสองเลยส่วนในเรื่องของทางเซรามิก้าครับตอนนี้อยู่ลำดับที่แปดนั่นเองนะครับแต่การแข่งขันของทางชามาเล็กมีน้อยกว่าเยอะมากๆครับคือแข่งได้แค่สิบเจ็ดเกมครับก็ตามทีมที่เตะมากที่สุดในลีกถึงเจ็ดเกมครับก็มีโอกาสขึ้นไปลำดับหัวตารางเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในเรื่อง head to head เป็นบ่งบอกครับว่าทีมอย่างชามาเล็กดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับและวันนี้ชามาเล็กขอเพียงแค่ชนะหนึ่งประตูครับทุกอย่างดูสดใสครับวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าชามาเล็กวันนี้น่าจะบุกไปเก็บชัยได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอมองไปที่ทางชามาเล็กอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่สุดท้ายครับเป็นศึกยูโรนะครับผมในค่ำคืนนี้ก็เป็นในเรื่องของนัดเปิดสนามเลยคู่แรกเลยครับเป็นทางเยอรมันเจ้าภาพครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางสกอตแลนด์นั่นเองนะครับคู่นี้เคยเจอกันครับก็ต้องบอกตามตรงว่า Head to Head ครับสามเกมหลังสุดเป็นทางเยอรมันชนะทั้งหมดครับแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มเยอรมันเองในเรื่องของการกระชับมิตรมาเนี่ยสี่เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไปสามเกมครับและแต่การที่ชนะฝรั่งเศสครับชนะฮอลแลนด์ครับเสมอยูเครนแล้วก็ชนะกรีซมาได้นั่นเองนะครับกับการแข่งขันเรื่องของสกอตแลนด์ครับที่ห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งครับเสมอสองแพ้ไปสองโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความพร้อมครับก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องขุมกำลังของทีมเจ้าภาพครับอย่างทางเยอรมนีครับก็ถือว่าดูเหนือชั้นกว่าเยอะมากๆครับและในเรื่องของการที่เล่นในบ้านด้วยและอีกอย่างหนึ่งครับการที่เขาเป็นเจ้าภาพครับนัดแรกเปิดสนามมาเขาแพ้ไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าเยอรมันเนี่ยวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่าจะจบถึงสองประตูหรือเปล่านั่นคือ quest ที่ทางเยอรมันต้องทำให้ได้นะครับผมแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเยอรมันต้องมาเจอเกมรับเคาน์เตอร์ของทางสกอตแลนด์ก็อาจที่จะไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่ทางเยอรมันจะทะลุไปได้ครับในการที่เปิดกระแสมาบังคับชนะสองประตูผมมองว่าเยอรมันมันดูเยอะไปหน่อยแต่ถามว่ากล้าลองไหมก็อาจจะลองยากไปหน่อยครับผมเลยมองว่าคู่นี้ทางเยอรมันอาจจะโดนสกอตแลนด์สวนออกมาหนึ่งลูกครับก็เลยมองว่าสกอร์สูงคู่นี้มีโอกาสได้ยิ้มมากที่สุดแล้วครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่เยอรมันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในเน้นทั้งหมดสามคู่ครับตัวแรกครับก็เลือกเชียร์ที่ทางออไกครับเป็นบอลสวีเดนสเปอร์เลเทนนั่นเองตัวที่สองครับเลือกไปที่ชามาเลตครับและตัวที่สามครับเลือกไปที่ทางสูงเยอรมันนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ